สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการ
CIB ทราบแล้วเปลี่ยน
CIB ทราบแล้วเปลี่ยนทุกวันพุธนะครับเวลา5โมงเย็นแบบนี้นะพี่แพน
ใช่แล้วครับ
ผมผู้กองวินครับ
และดิฉันหมวดแพนด้าค่ะ
เช่นเคยครับ วันนี้แขกสุดพิเศษของเราคือใครครับ
วันนี้เราอยู่กับน้องวิวนั่นเองค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเขานั่งกับเราอยู่ตรงนี้และเรียกได้ว่าเทปนี้เป็นเทปแบบ
อืม
exclusive เลย ไหนๆก็ไหนๆละให้เขาแนะนำตัวกันสักนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ
ครับผมสวัสดีครับผมวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์นะครับเป็นนักกีฬาแบดมินตัน
อ่า
เรียกได้ว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ตัวแพนด้าและตัววินเองก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะคะที่แบบว่าได้มานั่งพูดคุยกับน้อง
ครับ ครับ มากๆครับ
วิว จริงๆก่อนหน้านี้เราเห็นน้องวิวสัมภาษณ์ผ่านสื่อไปหลายครั้งและเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันวันนี้เราไม่อยากแตะเรื่องการแข่งขันเท่าไหร่เพราะว่าคิดว่าหลายๆคนทราบดีอยู่แล้วแต่เราอยากจะมาคุยชิลๆสบายๆกับไลฟ์สไตล์น้องหรือว่ากับ
อืม ใช่ครับ ไลฟ์สไตล์ของวิวเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ใช่หรือว่าพอกลับมาแล้วอยากทำอะไรต่างๆน้องสะดวกใจตอบไหม
ไม่ไม่มีปัญหา
อยากตอบไหมฮะ ไม่มีปัญหาโอเค
พี่วินเริ่มเลย
เริ่มกันที่อุปนิสัยแรกเลยครับปกติวิวเนี่ยเป็นคนเฮฮาหรือว่า
อ่ะ อืม
เรียบร้อย
ครับ
เป็นคนสไตล์ไหนครับ
เป็นคนดีครับประมาณนี้ครับ
คือเอาไปต่อไม่ถูกเลยผมแบบสตันกับคำตอบ
ครับ
ครับ
วิวคืองี้หลายๆคนมองว่าวิวเนี่ยดูแบบนิ่งๆ cool เนิร์ดเนิร์ดดูอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วที่เราบอกเป็นคนดีเนี่ยนิยามไหนเราเป็นคนไงถ้าให้ลักษณะนิสัย
อืม
คือในสนามก็ ที่ทุกคนเห็นว่าเรานิ่งคือไม่ใช่อะไรฮะไม่ใช่ว่าแบบสมาธิดีหรืออะไรจริงๆแล้วที่นิ่งเนี่ยมันเหนื่อย
อืม
มันเหนื่อยครับมันเลยผมเลยแสดงอาการไม่ค่อยไหว
<laughs> อ๋อ
เพราะฉะนั้นที่ทุกคนเห็นว่าเรานิ่งเนี่ยเราผมเหนื่อย
อืมคือเก็บอาการไว้ก่อน
เก็บอาการไว้คือนิ่งไว้ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราแสดงอาการคู่ต่อสู้ก็จะรู้ถูกไหมครับเขาก็จะเปลี่ยนเกมได้เปรียบเราแต่ว่าถ้าเรานิ่งเงี้ย
คือในใจแบบอย่างนี้เหรออ๋อ อ่ะ
เขาไม่รู้เหมือนกันว่าเราเป็นยังไง
อืม
เฮ้ยเขาเป็นเกมว่ะ
เออ
ใช่ครับ
ถามจริงอันนี้ตั้งใจหรือว่า มันเป็นไปเองเหนื่อยเอง
อันนี้ตั้งใจครับตั้งใจ
อ๋อเป็น character พี่
เขาเรียกว่าเป็นเทคนิค
ใช่ครับ
อืม
ของการกีฬาอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
วิล้ำลึกอะทุกคนอ่ะแล้วทีนี้นอกจากการนิ่งแต่เห็นแมตช์ล่าสุดเนี่ยเราแข่งไปยิ้มไปทำไมอารมณ์ดีอะทำไมรอบนี้แบบดูอารมณ์ดี
ครับ มันเป็นครั้งแรกที่เราไปโอลิมปิกใช่ไหมครับมันก็ถามว่ามีความกดดันไหมมีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีมากจนแบบเราเล่นไม่ได้เพราะฉะนั้น
ครับ
ผมก็ไม่อยากจะเพิ่มความกดดันกับตัวเองแต่ว่าเราก็ควรที่จะเล่นให้มันมีความสุขใช่ไหมฮะยิ้มแย้มแล้วก็ไม่เครียดนะฮะพอเราไม่เครียดเราก็เล่นได้เต็มศักยภาพ
ครับ อืม
อืม แล้ว
แล้วถามถึงนอกเกมบ้างเราถามถึงในเกมเยอะแล้วพี่แพนปกติเวลาที่เดินทางไปเราก็รู้อยู่แล้วว่าวิวเนี่ยพกจักรยานไปหมายถึงว่าปั่นจักรยานไปเนี่ยครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือพัดลมพี่แพน
อ่า อ่า
วิวนี่จะเป็นคนรักพัดลมมากเพราะว่าอะไรฮะ
คือ สำหรับโอลิมปิกครั้งนี้
ครับ
อ่า
คือในห้องนี้ไม่มีแอร์ถูกไหมครับ
อืม
อืม
เราก็ต้องเตรียมพัดลมไปและซึ่งอากาศที่นู่นก็
กับ
ค่อนข้างคล้ายไทย
อ๋อ
ประมาณกี่องศา
20ขึ้นนะฮะประมาณ20ขึ้นแต่ถ้า
อืม
อืม
ช่วงเย็นๆก็ อากาศดี
เย็นหน่อยอ่า
ใช่ครับแต่ว่าถ้าช่วงกลางวันเนี่ยร้อนเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องพกพัดลมไป
อืม
อืม
เพราะว่าพัดลมเนี่ย มันเป็นห้องห้องหนึ่งอ่ะมันมี2เตียงถูกไหมฮะ
ครับ
ก็คือแยกคนละฝั่งเลย
ครับ
แต่เขาให้พัดลมมาตัวเดียว
อ่
อ่า
เขามี
ก็คือ
า
ทางเจ้าภาพมีให้ตัวเดียว
อ่าแล้วคือ
ต้องเลือกเอาเป่ายิงฉุบหรือว่าไงครับตอนเลือก
ไม่คือถ้าสายอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาถูกไหม
ใช่ครับ
กว่าจะมาถึงเราปะ
เราเย็นประมาณสัก1วิ
อ่า
แม่งก็ไป
ไปตรงกลางสัก 3 วิอ่า
2 วิ 3วิแล้วก็ค่อยกลับมาหาเราเพราะฉะนั้นมันร้อน
อ๋อ เหมือนเรา รอคอยความเย็นที่จะเข้ามาอ่า
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราเลยพกไปเอง
แล้วคือรู้อยู่แล้วอะครับว่าในห้องจะมีพัดลมตัวเดียว
ใช่ครับเพราะว่าก่อนบินเนี่ยเขาจะทาง
เจ้าภาพ
ผู้จัดเขาจะแจ้งมาว่า โอเคมีพัดลมเท่านี้นะห้องนี้มีเท่านี้
อืม
อะไรประมาณนี้
อืม
แต่ทีนี้กลับมาเนี่ยเราก็เป็นคนหิ้วพัดลมกลับมาด้วย
ต้องจำเป็นต้องหิ้วครับเพราะว่า
ทำไม
คุณแม่เป็นคนที่แบบชอบบ่นนิดนึง
อ่าว่า
ว่า
อ่าสมมติจำลองคำพูดคุณแม่หน่อยถ้าสมมติไม่เอากลับมา
หมองกล้อง
เอาของไปทำไมไม่เอาไม่เก็บกลับมาซึ่ง อาจจะมีเคสตัวอย่างก็คืออย่างพวกสบู่ยาสระผมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
บางที ถ้าคนบินบ่อยๆจะรู้ว่า ถ้ากระเป๋าน้ำหนักเกิน
อืม
มันก็ต้องเสียตังค์เพิ่มถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพวกของเหลวอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนัก
ครับ
ค่ะ
พอช่วงกลับเนี่ยผมก็แทบจะทิ้งทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็จะบ่นว่าให้ไปตั้งไม่เอาเก็บกลับมาเพราะฉะนั้นขนาดของเหลวยัง พวกเครื่องใช้ยังสบู่ยาสระผมย
อ่า
คุณแม่ยังดุเลย
ังต้องเก็บ เพราะฉะนั้นถ้าพัดลมไม่เก็บก็น่าจะมีเรื่อง
อื
อ่าโอเคแต่จริงๆถือว่าเป็นคำสอนที่ดีแบบนี้
ม
ดีครับ
คุณแม่สอนให้เราแบบว่ารักษาของ
ใช่
ครับ
ถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่
แต่ลูกวิวก็เป็นลูกที่ดีมากนะเชื่อฟังคำสั่งสอนคุณแม่
เชื่อฟังหรือว่าเคยดื้อครับแล้วแบบโดนดุมาครับ
คือ ก็ด้วยความเป็นพ่อแม่ครับด้วยความเป็นห่วงลูกก็คงต้องมีบ้างเพราะฉะนั้นถ้า
อืม
อืม
ไม่มีเลยบางทีลูกก็อาจจะ ออกนอกลู่นอกทาง
อ่า
อืม
วิวพี่ถามนิดนึงค่ะจริงๆวิวเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาตั้งแต่เด็กกี่ขวบนะคะตอนนั้นที่เราเริ่มแข่งขันแล้วก็เริ่มแบบ ได้แชมป์
ถ้าเริ่มแข่งขันนะฮะ ประมาณสัก8 ขวบนิด
สัก8 ขวบนิดๆซึ่งจริงๆตอนนั้นอะพี่ยังกระโดดหนังยางอยู่เลยพี่
8 ขวบ
ๆครับ
วินทำอะไร
ดีดลูกแก้วครับ
ดีดลูกแก้ว
อืม
พี่อยากรู้ในเรื่องของการแบ่งเวลาหรือว่าในเรื่องของกำลังใจเราในการที่แบบด้วยความเด็กอะเรามีไหมแบบว่าโอ้ยอยากไปเล่นกับเพื่อนอยากเล่นเกมแต่ว่าต้องมาซ้อมเพราะว่าเราต้องแข่ง
อืม อ่า มีเบื่อไหมครับ
โอ้หนูทำยังไงที่จะทำให้ตัวเองเข้าอยู่ ในรูทีนที่มันต้องฝึกซ้อมอะค่ะ
คือณช่วงวัยเด็กเราก็ไปโรงเรียนถูกไหมฮะแล้วก็มีเพื่อนแล้วก็
ครับ
คือถามว่าผมอยากเล่นอะไรไหมก็เต็มที่ก็เล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไปโรงเรียนเรามีเพื่อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับได้เล่นแล้วในตอนกลางวัน
ค่ะ อ่า
อืม
พอช่วงเย็นเราฝึกซ้อมมันก็ เข้าสู่อีกโหมดหนึ่ง
อืม
เมื่อเรามีความสุขแล้วบางที เราก็ต้องทำหน้าที่แหละเรามีเวลาให้กับความสุขให้กับตัวเองได้แล้วก็
อ่า
ต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าโหเก่งจังทำไมตอนนั้นคิดอะไรแบบนี้ได้เนาะแล้วเราทำอะไรอยู่นะ
เก่งครับ อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แพนอยากรู้ก็คือว่า
อืม
พอวิวแบบเป็นเด็กแล้วก็แบบต้องแบ่งเวลามาซ้อมเนี่ยมีไหมจังหวะที่แบบอุ๊ยอยากเกเรบ้างหรือว่าความดื้อความซนของเราอ่ะมีบ้างไหมมีบางจังหวะที่เราแบบแอบหลุดในเรื่องความรู้สึกไหม
อยากเที่ยวใช่ไหมฮะ
ถ้าถามว่ามีคิดไหมก็มีฮะแต่ว่าด้วยความที่เรา เป็นเด็กที่สุขภาพไม่แข็งแรงมาตั้งแต่เด็กนะฮะก็เลย
อืม
อ่ะที่บอกเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เลยทำให้เราต้อง เขาเรียกต้องพยายามทำหน้าที่ของตัวเองก่อน
อืม
เพราะว่ายิ่งเราไปแบบออกนอกลู่นอกทางเนี่ยมันทำให้เราแบบ สุขภาพเราไม่ดีด้วยแล้วก็อาจจะแบบส่งผลเสียในระยะยาวอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืมอืม
อืมแล้วถามถึง แฟนบ้างขออนุญาตถามถึงแฟนหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ปกติแล้ว
ทำไมผมต้องยิ้มตามมัน
ยิ้มยิ้มทำไมฮะไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณ
เขิน โอเค
โอเค ไม่มีสิทธิ์
ครับ
ไปเชียร์ถึงขอบสนามกำลังใจตอนนั้นคือแฟนไปเองหรือว่าวิวอยากให้แฟนไปครับ
อ่ะ
ก็พอดีว่า หัวหน้าของเขา ก็สนับสนุนให้เขาไป
อ่า
ได้อะไรเงี้ยครับก็เลย ขอโอกาสได้ไปแล้วก็ไปเชียร์ที่ขอบสนามอะไรเงี้ยครับก็เป็น
อืม ครับ
อืม
เรื่องที่ ค่อนข้างดีที่หัวหน้ามีหัวหน้าที่ดีครับ
อ่า
อืมโอเคครับแล้วก็ไป
แล้วอย่างเงี้ยถือว่าเป็นกำลังใจ
อืม
สำคัญของวิวในตอนนั้นด้วยไหมเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องส้มไม่ได้ไปด้วยใช่ไหมอืม
ครับ ก็
อืม
เขาก็พาเพื่อนมาอีกคนหนึ่งก็เป็น คนที่รู้จักกับผมอยู่แล้วแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีนะ
ค่ะ
ครับ
ฮะก็ การไปในครั้งนั้นก็ เหมือนกับเพิ่มกำลังใจให้กับเราด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าบางทีจะมีธงชาติไทยคนที่ถือธงชาติไทยเวลาเชียร์อะไรเงี้ยก็มีเยอะบางจุดอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า ค่อนข้างดีใจที่แบบว่ามีคนไทยไปคอยเชียร์ให้กับทัพนักกีฬาไทย
อืม
เหมือนตอนที่เราแข่งอยู่ในสนามเราหันกลับมาเราเจอธงชาติไทย
ใช่ครับ
ในฐานะนักกีฬามันก็แบบใจฟูอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แพนเห็นมันมีเหมือนแบบ story หรือว่าเป็นคลิปอะไรเงี้ยที่แบบว่าเหมือนแฟนแบบว่าโบกแล้วพี่วิวกำลังอยู่ในสนามแล้วมีหันกลับมาแล้วแบบทำท่งทำท่าอะไรเงี้ยอันนั้นเขาสื่ออะไรกันเหรอเราอยู่ไกลอยู่นะแต่ว่ามีแบบ
ครับ ครับ ก็ จริงๆก็ทำท่าแบบว่าท่าประจำตัว
ท่ายังไงคะ
อ่าถ้า
ท่าแบบ
ยังไงฮะ
ทำให้หน่อยทำให้
บางทีแบบ บางทีก็มีปาลูกดอกบ้างบางทีก็มีแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าทำให้แบ
อ๋อคือเป็นคนชอบปาลูกดอกหรือว่าไงฮะ
บ ไม่ครับผมเป็นคนที่ชอบดูฟุตบอลแล้วก็เอาท่าดีใจของนักฟุตบอลเนี่ยมาทำท่าเวลาเราชนะนะครับ
อ๋อ
อ่
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเราแพ้
า
ก็จะอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
จะทำไหมฮะถ้าแพ้
โอ้โหแพ้ก็นอนแล้วครับ
เออ
กลับแล้วครับ
ทำให้กล้องดูนิดนึงท่าที่เราทำให้แฟนหรือว่าทำแบบตอนดีใจที่เป็นท่าประจำตัวเป็นยังไงนะคะ
ท่าประจำตัวที่ทุกคนที่ชอบที่สุดมีปาลูกดอก
ท่าที่ใช้บ่อยๆมีกี่ท่าฮะ ปาลูกดอก
ถ้าผมชอบที่สุดก็คือปาลูกดอก
คือเป็นท่าของนักกีฬาฟุตบอลไทยฮะ
เจมส์ แมดิสัน
อื
เจมาริสัน
ม ก็เรียกว่าแบบว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่แบบเป็นตัวตนของน้องวิว
ครับ
วิวทีนี้พี่อยากรู้เรื่องวีรกรรมแสบๆเด่นๆตอนเด็กๆมีไหมหรือว่าวีรกรรมไหนที่เคยถูกคุณพ่อคุณแม่ดุหรือโดนตีบ้างไหม
อืม
โอ้โหเรื่องนานผมจำไม่ได้เหมือนกันครับไม่แน่ใจเหมือนกันต้องถาม
มา
คุณพ่อคุณแม่แต่ถ้าผมตอนนี้ผมจำอะไร
ยังนึกไม่ออก
ปกติแล้วถ้าสมมติตอนที่ช่วงเรียนอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ่า
ถ้านับกันเป็นเด็กเรียนเด็กกลางๆเด็กเกเรชอบแกล้งเพื่อนวิวนี่อยู่โซนไหนฮะ
ชอบแกล้งเพื่อน
ชอบ
ไม่ใช่หมายถึงว่านึกถึงวิว
อ๋อ
ผมกลางๆอะฮะคือแบบ
อืม
ถ้าแกล้งไหมก็มีบ้างแต่ว่าส่วนมากก็จะไม่แกล้งเพราะว่าคือเหมือนแกล้งเขาก่อนแล้วเดี๋ยวบางทีเขาก็แกล้งเรากลับ
อืม ตอนกลางคืน
อ่า
อะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีอาจจะมีการทะเลาะ
ครับ
แบบใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
อืมอืม ทีนี้พี่อยากรู้ว่าแบบทุกวันเนี้ยที่แบบว่ามีตารางชีวิตอะไรต่างๆนานาตอนที่เราเตรียมตัวไปแล้วเรากลับมาแล้วเราได้วินาทีแรกที่เราลงสนามบินมาแล้วเราเห็นคนมารอรับเราเยอะแบบนั้นอะ
ครับ
รู้สึกยังไงหรือเราคาดหวังไว้ไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวลงไปต้องคนเยอะขนาดนี้แน่ๆเลยเป็นภาพที่แบบเราคิดไว้ในหัวแต่แรกเลยหรอปะ
รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าปกติเวลาเราได้แชมป์ทั่วไปเนี่ย ก็
แชมป์นะแชมป์ทั่วไปนี่คือพูดถึงแชมป์โลกอยู่นะ
คือ ไม่หมายถึงว่าแชมป์รายการอื่นๆด้วยรายการอื่นก็คือลงเครื่องมาก็แบบว่าอ่ะเข้าทาง
อ๋อแชมป์รายการอื่นๆด้วย
ตมหรืออะไรปกติถูกไหม
อ่าใช่ครับ
อ่าช่องทางปกติอ่ะ
ฮะแต่ว่า ใช่ครับแต่ว่าพอโอลิมปิกเนี่ยเรากลับมาปุ๊บ ถ้าลงเครื่องมามีคนมารับเราแล้ว
อืม
อืม
เราก็รู้สึกว่าโอ้โหคน มันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยเพราะว่า
มันก็คือ อืม
ผมแค่เหรียญเงินถ้าพูดตามความเป็นจริงคือแค่เหรียญเงินอะไรเงี้ยคือก็มารอรับแหละผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างดีใจ
อืม
อืม
แล้วก็พอออกไปข้างนอกปุ๊บ ก็คือแบบเต็มเลยซึ่งไม่เคยเห็นเหมือนกันซึ่ง
อืม
ผมเป็นคนที่ดูซีรีส์เกี่ยวกับฟุตบอลด้วย
ครับ
ก็เคยเห็นว่าแบบนักฟุตบอลลงเครื่องมาคนมารับ
อ่ามีคนเต็ม
อ่าแล้วก็
เต็ม
เลย
คนมา cheer up รอเออ
เลยอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้แบบว่าคิดถึงเรื่องนั้น นะครับก็พอลงเครื่องมาแล้วเห็นแบบอย่างนั้นผมก็แบบรู้สึกว่าอ๋อนี่คือ
ความสำเร็จ
ความสำเร็จของนักกีฬา
อืม
อืมในฐานะนักกีฬาคนหนึ่งเราเคยคือวิวจะพูดอยู่เสมอตั้งแต่เด็กว่ามีความฝันใน3รายการด้วยกันถูกไหม
อืม ครับ
ครับ
ต่อแชมป์โลกไปแล้วปีที่แล้ว
ครับ
อืม
ล่าสุดโอลิมปิกไปละ
ครับ
เหลืออีกหนึ่ง
ครับ
ความฝัน
รายการออลอิงแลนด์
อออิงแลนด์
อ๋ออิงแลนด์
ทีนี้เราเคยคิดไหมว่าแบบว่าโหเราจะสามารถทำมันได้จนถึงวันนี้แล้ววันนี้เป็นวันที่แบบเหมือนคนไทยแบบโหให้เราเป็นที่หนึ่งในใจเลยอะอย่าใช้คำว่าแค่เหรียญเงินแค่นี้ก็คือทุกคนภูมิใจในตัววิว
ภูมิใจนะอืม
ครับ
มากแล้วอืม
จริงๆไม่ได้คิดมาก่อนเพราะว่าณตอนเด็กเนี่ยเราเล่นเพื่อให้โรคภูมิแพ้เรา ดีขึ้น
อืม
อืม
คือไม่ได้ให้หายขาด เพราะว่าพอเราเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยเราก็ต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยนะฮะ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มมากขึ้น
อืม
ถูกไหมฮะแต่พอเราเล่นกีฬาแบดมินตันเนี่ยมันทำให้เรา สภาพร่างกายเริ่มดีขึ้น
ครับ
คือไม่ได้หายขาดนะฮะแต่ว่าสภาพร่างกายดีขึ้น
ครับ
แต่ว่าแล้วก็ทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยน้อยลง
อืม
การที่มาถึงจุดนี้มันเป็นอะไรที่เกินคาดมากๆคือทุกคนมีความฝันถูกไหมครับ
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีความฝันจะประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองฝัน เพราะฉะนั้นที่ผมมาถึงทุกวันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ เกินเป้าหมายไปมาก
อืม
อืม
แต่ก็ยังคงหวังที่จะอีกหนึ่งรายการให้สำเร็จ
ครับ
ก็คือเขาเป็นคนมีโกเนาะ
ครับ
แล้วก็เขาพยายามทำไปทีละอันนี่เป็นอีกหนึ่งข้อดีหรือเขาเรียกว่าเป็นไอดอลของใครหลายๆคนได้เลย
ใช่ครับทัศนคติดีมาก
เนาะเออในวัยเพียงแค่
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
23 23ครับปีนี้ 23
23 ปีเท่านั้นโหเก่งอันนี้ชื่นชมน้องมากๆเลยทีนี้กลับมาแล้ว
ครับ อืม
อันดับแรกเลยเอาแบบจริงๆเลยวิวอยากทำอะไรที่สุด
จะพูดทุกสื่อนะฮะว่าอยากนอน
ครับ อยากนอน
นะฮะเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยโอลิมปิกเนี่ยมันยาวถูกไหมฮะแล้วก็ มันเหนื่อยทั้งสภาพร่างกายสภาพจิตใจด้วยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าการกลับมาไทยเนี่ย เหมือนเราได้กลับบ้านนะฮะเราก็อยากที่จะพักผ่อนให้เต็มที่ที่สุด
อืม
อืม
อืมอยากนอนสักกี่ชั่วโมงครับ
อยากนอนสัก2 วันนะฮะ
2 วัน
ก็คือตื่นมาแล้วก็กินหาอะไรกินใช่ไหมฮะกินเสร็จแล้วก็นอน
ใช้ชีวิตประจำวันเสร็จนอนต่อแล้วก็ตื่นมานอนตื่นมานอน
ใช่ครับประมาณนี้ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห ก็เป็นชีวิตในฝันของพวกเราสองคนเหมือนกันครับ
เหมือนกันพวกเราก็นอน
ใช่
ของใครหลายๆคนดีกว่าครับ
น้อย ของใครหลายๆคน
โอเคครับเราย้อนกลับไปถึงตอนถามถึงช่วงโอลิมปิกเลยครับว่าช่วงนั้นเนี่ยที่สาเหตุที่พ่อแม่ไม่ไปเพราะอะไรนะ
ต้องยอมรับก่อนว่าเขา
อ่า
ก็อายุเยอะมากขึ้นถูก
ครับ
อ่า
ไหมครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเขาก็แบบว่า เริ่ม อะไรเริ่มแก่ก็อาจจะ
อืม
เริ่มอายุเยอะแล้ว
แบบว่า เดินก็อาจจะไม่ไหวแต่ส่วนมาก
ครับ
อืม
เวลา ช่วงที่ผมกลับบ้านเงี้ยก็จะเห็นท่านสองคนชอบอะไรนะชอบนอนนะครับชอบนอนมากกว่าการที่จะไปเดิน เดินเล่นไกลๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะอุ่นใจกว่าแหละอยู่
ใช่ครับ
อืม
ที่บ้านเพราะว่าการเชียร์ผ่านหน้าจอก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนได้เชียร์สดๆไปพร้อมๆกันอะไรอย่างนี้นะคะอืม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
แล้วอยู่ที่บ้านมีการพูดคุยกันอยู่ตลอดไหมหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ไลน์หาเราเราไลน์หาอยู่ตลอดเวลาไหม
ก็เป็นประจำทั้งช่วงแข่งแล้วก็ช่วงที่เราฝึกซ้อม การฝึกซ้อมเราก็จะอยู่ที่นู่นเลยไม่ได้กลับบ้านถูกไหม
ครับ
อืม
ฮะก็เขาก็จะทักมาหาอะไรเงี้ยก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะครับแล้วก็ดีมากๆแล้วก็รวมถึงน้องสาวด้วยที่คอยแบบว่า ให้กำลังใจผม
อ่า
ทั้งการฝึกซ้อมทั้งการแข่งขันหรือผล
ค่ะ
อืม
การแข่งขันไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเขาก็ ทั้งครอบครัวฮะก็คือ
ก็ภูมิใจในตัวเรา
อืม
ให้กำลังใจครับ
เขาให้กำลังใจยังไงบ้างเห็นน้องส้มเล่าว่าคุณยายดูอยู่ด้วยคุณยายก็สวดภาวนาหลวงพ่อโสธรนะคะ
อืม
ครับ
อ่า
อ่า เขามีการแบบแชทคุยหรือว่าส่งคลิปวิดีโอให้กำลังใจเราในก่อนแมตช์สุดท้ายยังไงบ้าง
ก็ส่งรูปมาครับว่าแบบว่าเป็นกำลังใจให้แล้วก็ดู อยู่ดูสดอยู่อะไรเงี้ยครับก็
แล้วมีภาพคุณยายสวดมนต์ไหม
ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าตอนนั้นมันจะเป็นช่วงกลางคืนน่าจะมืดถ่ายไม่เห็นอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ๋อ อ่า
น้องผมรู้สึกว่าเหมือนน้องจะปลุกตั้งนาฬิกาปลุกตื่นมาดูเพราะว่าผมแข่ง
อืม
อืม
คือแข่งเย็นที่นู่นก็คือดึกของประเทศไทยถูกไหมฮะ
ครับ
อืม
ก็เลย มันผมดึกมากคนก็คงต้องนอนก่อนถ้าอยากดูจริงก็คงต้องตั้งปลุกมาดู
อืมต้องตั้งใจตื่นมาดูถึงได้ดูเพราะว่ามันไม่ใช่เวลาที่เราจะยังไม่นอนไงพี่แพน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่น่ารักเนาะหมายถึงว่าความอบอุ่นเพราะแพนเชื่อว่าถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องสาวจะไม่ได้ไปที่นั่นนะแต่
อืม
ครับ
กำลังใจหรืออะไรแบบส่งไปคือเราอะในฐานะที่เราเป็นคนไทยคนนึงแล้วอยู่ในตำรวจสอบสวนกลางที่อยู่ในสังกัดเดียวกับน้องวิวเรายังให้กำลังใจขนาดนี้เลยที่บ้านเนี่ยเขาต้องแบบดีใจภูมิใจมากๆ
อ่า หนัก
ครับ
วินาทีแรกตอนเรากลับมาแล้วเจอที่บ้านเจอคุณพ่อคุณแม่อะ แบบวินาทีแรกที่เจอหน้ากันเราทำยังไงเราได้มีการพูดคุยยังไงหรือมีกอดมีหอมมีอะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็มีกอดมีหอมอะฮะเพราะว่าผมว่าเขาก็น่าจะภูมิใจในตัวผมด้วยนะฮะที่เราสามารถที่จะคว้าเหรียญโอลิมปิกได้
อืม
นะฮะก็ โดยรวมถือว่า คุณพ่อคุณแม่ก็ต้อนรับ รวมถึงน้องสาวด้วยก็ต้อนรับเราอย่างดีนะครับก็ กลับมาก็ค่อนข้างมีความสุข
อืม
ครับผม
อืม อ่าถามไปถึงเรื่องอาหารบ้างดีกว่า
อ่ะ
ปกติวิวชอบทานอาหารประเภทไหนครับ
จริงๆ ผมชอบอาหารแบบพวกบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเพราะว่า
บุฟเฟ่
พอมันเป็นนักกีฬาเนี่ยมันต้องใช้พละกำลังเยอะถูกไหมฮะ
อ่า อืม
พี่อยากถามได้ไหมเหมือนพี่ได้ยินมาว่าเราเป็นคนกิน
เยอะแหละ
<laughs> จะใช้คำว่าเก่งหรือกินจุดีนะ
อ่าอ่าอ่า
ระดับหนึ่งเลยปกติว่าคนเป็นคนทานเยอะไหมคะ
ใช่ครับ คือทานเยอะก็ทานครับแต่ว่าส่วนมากก็จะชอบของหวานมากกว่า
อ่าชอบของหวานชอบอะไรอะคะ
ใช่ครับ ก็พวกชาอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเป็นคนที่ ผมว่าหลายๆคนก็เหมือนกันคือติดหวาน
อืม
เพราะว่าชอบ
อ่า
คือมันกินแล้วมันสดชื่นอะ
อ่าเหมือนสารวัตรไปพี่เลย
อืมเหมือนพี่ไปเลย
เออ <laughs> หยอกหยอกไปไหนแล้วอ่าก็คือชอบชาเย็นชานมอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ
ไข่มุกไหม
มีด้วยครับ
อ๋
อื
อะไรหวาน
อ
ม
หวานและหวานได้เอาหมดนะครับ
เอาหมด
FC คะอะไรหวานๆซื้อมาฝากได้นะคะ
ซื้อมาฝากได้ น้ำตาลปี๊บมาเป็นถังเลย
<laughs>
<laughs> เยอะไปไม่ได้เดี๋ยวโค้ชดุเดี๋ยวโค้ชดุ
อ๋อ เอา
งั้นก็กลับมาเดี๋ยวกำลังจะมีอีกแมตช์หนึ่งที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะวันที่เท่า
ครับใช่
อืม
ไหร่เอ่ย
เริ่ม20ครับ
เริ่ม20
20 เดือนนี้
ก็
เดือนนี้ครับ
ครับ
เท่ากับว่าเรามีเวลาได้อยู่ตรงนี้ประมาณสัปดาห์หนึ่งไหม
ประมาณสัปดาห์ครึ่งของสัปดาห์ประมาณ
เราวางแผนยังไงบ้างว่ากลับมาเนี่ยเราจะเก็บตักตวงอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปที่อื่นอีก
ก็
นอกจากนอนแล้ว
ก็คือช่วงนี้น่าจะต้องออกงานก่อนนะฮะเพราะว่ามันเป็น นักข่าวอะไรก็มาขอสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับก็อาจจะ
อืม
เวลาก็อาจจะไม่มากพอที่จะฝึกซ้อมอะไรครับก็ผมเชื่อว่า Japan Open ก็จะเป็นรายการที่เหมือนเราไปแบบ เหมือนฝึกซ้อมมากกว่าซึ่งผมเชื่อว่าผลงานณตอนณ
อืม
Japan Open จะไม่ดีแน่นอนเพราะว่า ผมกลับมาแล้วเนี่ยยังไม่ได้มีการฝึกซ้อมเลย
อืม
เพราะว่าถ้านักกีฬาขาดการฝึกซ้อมนานๆเนี่ยมัน ทำให้ performance ของตัวเอง drop
ส่งผลเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
อืม
โอเคครับแต่
โอเคก็
เดี๋ยวสุดท้ายอยากให้วิวฝากถึง
อ่า
คนไทยหน่อยใครที่ดูอยู่ตอนนี้สนใจเรื่องกีฬาไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือออกกำลังกายตีเล่นแบบเมื่อก่อนวิวก็ดี
ครับ
อ่า
อยากจะฝากถึงว่าเล่นกีฬาแล้วดีไงครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณคนไทยนะที่คอยเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ ทัพนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกมครั้งนี้นะฮะแล้วก็ ฝากถึงน้องๆที่มีความฝันมีเป้าหมายของตัวเองนะครับก็พยายามที่จะ มุ่งมั่นอดทนตั้งใจนะครับผมเชื่อว่า น้องๆทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จครับ
อืม
อืม ก็เชื่อว่าน้องวิวอ่ะคือก่อนหน้านี้เป็นน้องมีเนาะตอนนี้ก็ยังเป็นไอดอลของใครหลายๆคนรวมแม้กระทั่งว่าเป็นของน้องวิวเองด้วย
ครับ
อืม
แล้วทีนี้มาต่อน้องวิวอีกก็คือทำให้เห็นได้ว่า ทุกอย่างหยาดเหงื่อหรือความอดทนความทุ่มเทแรงกายแรงใจเนี่ยเราจะได้ประสบความสำเร็จแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกภูมิใจ แทนคนไทยทุกคนเลยนะคะก็
ภูมิใจใช่ครับ
ครับ
คือยินดีมากๆกับวันนี้แ
ครับ
ใช่
ต่เราเชื่อได้ว่าวิวจะไปได้ไกลกว่านี้
อืม
เห็นวิวบอกว่าโอลิมปิก คราวหน้าวิวจะแบบพร้อมที่จะไปคว้าเหรียญทองมาแน่นอน
ก็ อยากจะทำให้ดีกว่านี้ครับเพราะว่าเหมือนเรามีประสบการณ์ในครั้งนี้แล้ว
อืม
ครั้งหน้าเราก็อยากที่จะทำได้ดีกว่านี้แต่ทำให้ดีกว่านี้คือเหรียญทองแต่ว่าเราก็ มันก็เป็นการกดดันตัวเองเพราะฉะนั้นผมก็ การที่จะให้สื่อข่าวสัมภาษณ์ในอีก4ปีข้างหน้าผมก็คงจะมองไปแบบเหมือนปีนี้ก็คือแบบว่า ก็คือเล่นไปทีละรอบแล้วก็ไม่ใช่ตัวเต็งครับผม
อืมโอเคสำหรับวันนี้
ก็ให้ทุกคนให้กำลังใจน้องวิวนะคะแล้ว
อืม
ครับ
ก็พี่ทั้งสองคนแล้วก็ทีมประชาสัมพันธ์ตำรวจสอบสวนกลางตำรวจสอบสวนกลางทุกคนแล้วก็คนไทยทั่วประเทศให้กำลังใจน้องวิวด้วย
ได้เลยครับ ครับผม
ใช่ครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณน้องวิวมากนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
CIB ทราบแล้วเปลี่ยนครับแล้วก็ใครที่
ยินดีครับ
อยากจะติดตามผลงานนะครับก็สามารถติดตามผลงานวิวได้ตามแพลตฟอร์มออนไลน์เลยมีอะไรโซเชียลมีเดียอะไรบ้างนะ
อ่ะ ช่องทางไหนได้บ้างคะ
ก็เล่นทุกช่องทางนะฮะ Facebook IG ก็พิมพ์ชื่อนะฮะก็ กุลวุฒิ.v นะครับใน Instagram นะครับส่วน
อ่า
Facebook ก็กุลวุฒิ วิทิตศานต์นะครับก็ search หากันได้ครับ
ได้ครับสำหรับวันนี้ผมผู้กองวินแล้ว
อืม ค่ะและดิฉันเหมือนแพนด้าค่ะ <laughs> กำลังฟังเพลินโอเคค่ะกับรายการ
โอเคเอาไป
CIB ทราบแล้วเปลี่ยนนะคะพบกันใหม่นะคะในเวลา 5 โมงเย็น
อืม
ของทุกวันพุธค่ะแล้วก็ส่วนวันนี้ขอบคุณน้องวิวมากๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีครับ
ับ